สบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่ง มื้อนี้สิมาเฮ็ดคลิปพูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้ คลิปที่ข้อยเฮ็ดลงไปเกี่ยวกับพี่ดิวหั้นเด้อ ดิวธีรภัทรที่ว่ามีแม่ฮักมาเปย์ลาว และบัดนี้แม่ฮักหั้นก็มาขอเงิน มาขอเงินลาวเพราะว่าถืกภาษีย้อนหลัง สรุปข้อยรู้แล้วว่าเป็นหยังลาวค่อยจั่งถืกภาษีย้อนหลัง บ่แม่นว่าลาวถืกภาษีย้อนหลังเพราะว่าลาวโอนเงินเด้อพี่น้อง มันบ่เกี่ยวเลย เจ้าสิโอนเงินจั่งใดก็เรื่องของเจ้า มันบ่เป็นปัญหาอิหยัง ประเด็นคือเจ้าเฮ็ดงานอยู่ประเทศเขาหั้นนะ เจ้าบ่ได้เสียภาษีเลย แม่นพี่น้อง ลาวบ่ได้เสียภาษีเลย ซึ่งลาวก็เอาเงิน ข้อยคิดว่า ซึ่งข้อยก็บ่รู้แน่ชัดดอกว่ามันเป็นจั่งใดกะเดียกะด้อ อันที่จริงหั้นนะ ข้อยรู้แต่ว่า ข้อยคิดว่าลาวอาจจะเฮ็ดงานและลาวได้เงินสด ซึ่งประเด็นคือถึงเจ้าได้เงินสด เจ้าก็ควรที่สิจ่ายภาษีนะ เพราะว่าเจ้าเป็นคนของประเทศนั้น ซึ่งเป็นคนของประเทศ บ่ว่าสิเป็นคนของประเทศใด ภาระหน้าที่ของเฮา หน้าที่ของเฮาแต่ละคนหั้นนะ ทุกคนเนี่ย เฮ็ดงานได้เงินมานะ เฮาจะต้องเสียภาษีนะ เฮาต้องเสียภาษี บ่แม่นว่า เฮ้ย กูบ่เสีย แล้วเขาก็บ่มี คันได้เงินสดมา เขาบ่รู้ดอก เขาบ่มีวันรู้ เขาอาจจะบ่รู้ คันเจ้าบ่เอาเงินไปเฮ็ดจั่งซั้น แล้วบัดนี้การที่ลาวเนี่ยเอาเงินน่ะไปโอนให้ โอนแต่ละเทื่อบ่แม่นโอนเทื่อละ 100 200 เด้ ถึงสิโอนแต่ละ 100 200 น่ะ เขารวมๆ กัน รวมๆ กันแล้วเขาก็ไปเห็นว่า เออ เงินลาวคือมันหลายแท้ ที่ว่าลาวส่งออกนอกประเทศหั้นน่ะ มันเป็นคล้ายๆ การฟอกเงินพี่น้อง เฮามีเงินสดอยู่ และเฮาอยากเอาเงินออกต่างประเทศจั่งซั้นซี้หั้นนะ โดยที่เฮาบ่มีหลักว่าเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการ ว่าเฮาเสียภาษีเลย เอ้า เขาก็ต้องย้อนหลังเจ้าตั๋วซั้นน่ะ โอ้ สมพอ บัดนี้ข้อยรู้ละ ข้อยรู้ละว่าลาวบ่ได้เสียภาษี อาจจะหลายๆ ปี ข้อยคิดนี่อาจจะหลายๆ ปีที่ลาวบ่ได้เสียภาษีเลย อย่าสู่คิดเด้อว่าสิรอด อย่าสู่คิดว่าสิรอด อยู่ต่างประเทศนะ เสียภาษีนี่เป็นเรื่องใหญ่เด้อพี่น้อง มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ใดที่อยู่ต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งประเทศไทยก็เหอะ ซึ่งข้อยเข้าใจว่า เออ อาจจะมีอันนั้นนิดๆ หน่อยๆ ก็ว่าไป อยู่ต่างประเทศน่ะ บ่ว่าเจ้าสิเป็นไผ เรื่องเสียภาษีเนี่ย มันสำคัญเด้อ สำคัญมากๆ เลย เพราะฉะนั้นน่ะ เฮ็ดอิหยังก็ได้ ให้มันถูกมันต้องมันควร อย่าสู่คิดว่า เออ บ่เป็นหยังดอก เขาบ่รู้ เขาบ่เคย กูเฮ็ดมานี่เป็นหลายๆ ปีละ เขาบ่รู้เรื่อง บัดนี้พอเขามารู้เรื่อง โอ้ เขาย้อนเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย เขาย้อนเจ้าเด้อ และอีกประเด็นหนึ่ง ข้อยเห็นคุณดิวบอกว่า เออ เธอมาเรียกร้องฉัน 3 ล้าน บ่แม่น 3 ล้านบาทเด้อพี่น้อง ตามที่คนที่มาขอคุณดิวเนี่ยเว้าหั้นนะ ลาวเว้าว่า 3 ล้านโครน 3 ล้านโครนเด้อพี่น้อง 3 ล้านโครน ซึ่งข้อยไปเบิ่ง เป็นเงินไทย 10 ล้านบาท 10 ล้านบาทเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นเงินน้อยๆ เด้ แม่นเจ้าไปเฮ็ดอิหยังกะเด้กะด้อ แม่นเจ้าไปเฮ็ดจั่งใด คือจั่งบ่ได้เสียภาษีเลย โอ้ งง งงตรงนี้มากๆ เลย หั้นแหละ ระมัดระวังเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ จะเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดให้มันถูกมันต้อง สิโอนสิหยังให้ไผ ซึ่งเธอโอนไปให้เขาแล้วด้วยความเสน่หา คุณจะมาเรียกร้องหยังทีหลัง หลังจากที่เขาใช้ไปแล้ว แล้วมาบอกว่า เออ ทวงบุญทวงคุณจั่งซั้นซี้ ข้อยคิดว่ามันก็บ่แม่นเด้อจั่งซี้เด้อ หั้นแหละ ระมัดระวังเด้อพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดให้มันถูกมันต้องมันควรเท่านั้น เจ้าอยู่จั่งซั้น เฮ็ดให้มันถูกมันต้องมันควร จบ บ่มีปัญหาทีหลัง หั้นแหละ ฝากไว้ให้คิดเด้อพี่น้อง